สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Ariana Channel นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปทำนายดวงความรักของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกประจำช่วงวันที่ สิบห้าถึงสามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะคะ การนับราศีก็จะเป็นแบบตะวันตก สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้ description box ได้เลยนะคะ เริ่มกันเหมือนเดิมที่ part คนโสด สถานการณ์ความรักคนโสดจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ Strength หกถ้วย Nine of Wands เจ็ดไม้เท้า แล้วก็ King of Cups นะคะ ชาวธาตุน้ำและชาวธาตุไฟ ค่อนข้างมีอิทธิพลต่อคุณนะคะ เมษสิงห์หรือธนูมีน กรกฎหรือพิจิกที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ ทางฝ่ายคนโสดเนี่ยค่อนข้างจะสตรองนะคะ หันกลับมารักตัวเอง เข้มแข็งแข็งแรงอยู่ได้ด้วยตัวเอง ทุกอย่าง ฉันไม่จำเป็นต้องต้องแคร์เรื่องความรักหรือเจ็ดไม้เท้านะคะ แทบที่จะมีกำแพงบางอย่างด้วยซ้ำ เกี่ยวกับคนที่จะเข้ามาบวกกับว่าหกถ้วย อาจจะมีเรื่องเกี่ยวกับคนเก่าเนี่ยแวะวนเข้ามาอีกนะคะ หรือคนเก่าอาจจะมีเกณฑ์การทักทายเข้ามา แต่คือคุณพยายามเข้มแข็งแล้ว คุณแทบจะแบบ มันเข็ดแล้วอะ พูดง่ายๆว่า มาแนวเดิมอีกแล้วหรอ อะไรอย่างเงี้ย พอแล้ว พอได้ พอได้แล้วไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วมีคนใหม่ๆที่น่าสนใจเข้ามาบ้างไหม คนใหม่ๆ Empress Page of Pentacles Temperance ไม่มีนะคะ จะเป็นลักษณะของคนเก่า คนเก่าอดีตที่เปลี่ยนไปน่ะจะกลับมา จะกลับมาเหมือนเดิมค่ะ ลักษณะแนวเดิมเลยนะคะ กลับมาทำให้ปวดหัวแต่ดีที่คุณเริ่มแข็งแกร่งเข้มแข็งแล้วนะคะ โอเค ทีนี้มาดูฝั่ง ฝั่งเขานั่นแหละ สถานการณ์ความรักเขาเป็นยังไง Empress ห้าดาบ สิบถ้วยเลิกลาจากคนรักนะคะ จบความสัมพันธ์หรือเรียกว่าถ้าไม่เลิกก็คือห่างแทบจะเลิกนะคะ ความสัมพันธ์มีปัญหานะคะ มีปัญหา สองจิตสองใจยังไงดี แก้ได้ไหมก็เหมือนจะเหมือนจะยังแก้ไม่ได้ อาจจะต้องรอเวลา แต่ช่วงของการรอเวลาก็เป็นช่วงจังหวะที่ได้มานึกถึงเรา แล้วอยากจะลองหยั่งเชิงเราดูว่าเรายังรอเขาไหม เรายังรักเขาอยู่หรือเปล่านั่นนี่นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความมั่นใจในตัวเองมากเลยว่า คนที่ผ่านมาก็เคยรักฉัน ก็ยังรักฉันอยู่อะไรแบบเนี้ยนะคะ ยังรักฉันอยู่แน่ๆเลยนะ อืม ประมาณนั้น มีความมั่นใจ มั่นใจสูง ต่อไปเขาคิดและรู้สึกยังไงกับคุณ ต้องการอะไรกันแน่เนี่ย มันแบบ นึกถึงใจเราบ้างไหมอะ ว่าเราจะยังไง เจ็ดถ้วย เขามองว่าเราเป็นช้อยหนึ่งในชีวิตเขา แปดไม้เท้าที่จะมาตอนไหนเมื่อไหร่ก็ได้ แล้วเขาก็ส่องคุณอยู่เรื่อยๆ และยิ่งที่ทุกครั้งที่เขามีปัญหาในเรื่องของไม่ว่าจะเป็นปัญหาชีวิตเขาเอง นะคะ งานเงินเพื่อนต่างๆ หรือเป็นปัญหาเรื่องความรักนะคะ เขาก็จะเริ่มที่จะคือ เขาจะไม่โดดเดี่ยวอะ พูดง่ายๆว่าท่านหนึ่ง คือคนข้างๆเริ่มมีปัญหาแหละ เขาก็จะเริ่มมองอีกแหละว่าโอเคมีสำรอง ต่อให้ยังแบบเลิกกันไปแล้วหรือว่า ไม่ได้คุยกันนานแล้ว เขาก็มองว่านั่นคือที่ที่พักพิงสำหรับเขาได้อะ คล้ายๆว่าเป็นศาลาพักใจ คือมองว่ามัน มันไม่ใช่ความคิดถึงหรือนึกถึงในเชิงบวก สำหรับเราเลยนะ เออ มันเป็นตัวเอง ตัว ตัวเขาเองล้วนๆนะคะ แล้วคุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา สิบถ้วย Hierophant Wheel of Fortune หกดาบ สิบเหรียญ คุณมองว่าเขาก็มีความสัมพันธ์ใหม่แล้วไม่ใช่หรอ ก็ดูว่าน่าจะเป็นไปได้ด้วยดีนี่ คุณก็พยายามเหมือนกับว่า ปล่อยวางเรื่องของเขานะคะ แล้วก็พยายามที่จะเดินหน้า คือชีวิตมันต้อง มีการไปข้างหน้า ไม่ใช่หยุดอยู่กับที่เนี่ย คุณพร้อมที่จะเดินไปข้างหน้าละ ความรู้สึกของคุณมีความมั่นคงมากขึ้นกับตัวเอง มีความรักตัวเองมากขึ้น มีความเข้มแข็งมากขึ้น แล้วก็ปล่อยวาง แล้วก็พยายามที่จะปลงเรื่องของเขาได้มากขึ้นนะคะ อยู่ที่ว่า แทบจะไม่ได้แบบ คือไม่เข้าใจว่าแบบ เขาทำอย่างนั้นเพื่ออะไรอย่างเงี้ย เออ แบบ เห็นเราเป็นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่โอเค นะ แล้วเขาอยากจะบอกอะไรคะ สิ่งที่อยู่ในใจ ห้าถ้วย รู้สึกผิดกับสิ่งที่ผ่านมา ฉันเสียใจมากเลย เก้าดาบ ฉันสามารถเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหม ถ้าเป็นไปได้ฉันก็อยากจะปรับเปลี่ยนตัวเองนะ ให้เป็นคนที่โอเคสำหรับเธออีกครั้งหนึ่งประมาณนั้น ถามว่าในความจริงจังนั้นมีเท่าไหร่ ค่อนข้างน้อยค่ะ คือถ้าเมื่อไหร่ที่คนข้างๆเขากลับมาดีเหมือนเดิม เขาก็มองเราเป็นเหมือนแบบ อาจจะพูดแล้วแบบ ฟังดูรู้สึกแย่อะ คือสำหรับเราเราก็ไม่โอเคหรอก สำหรับใครที่มองเหมือนเราเป็นตัวเลือกตัวหนึ่ง ทั้งที่ความรู้สึกของเรามันไม่ใช่แค่นั้นนะคะ ต่อไปนะ ไปที่บทสรุปกันเลยดีกว่า บทสรุปพิจิกคนโสด สิบไม้เท้าเนี่ย เรื่องของคนเก่าจะทำให้คุณรู้สึกอึดอัดกดดันและหนักใจอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้าว ก็นึกว่าจะปล่อยลงนะคะ แล้วก็คงจะไม่มีอะไรแล้วนะ ทำไมมันยังมีอีก แล้วเขาจะเข้ามาแบบที่คุณไม่คาดคิด ไม่ทันได้ตั้งตัวเลยนะคะ มาแบบงงๆนะคะ งงๆเลย เซียมซี รักนะแต่ไม่แสดงออก แสดงออกก็จบทีสิ ฝั่งนู้นก็ ระเบิดลงพอดีนะคะ ต่อไปขอโทษที่ไม่สามารถเชื่อใจ ใช่ มันเชื่อใจไม่ได้แล้วอ่ะ มัน มันเป็นลักษณะรูปแบบเดิมๆแล้วอะ จนเราแบบแทบจะรู้ทันเกมเขาแล้วนะ ลองคุย คุยได้ คุยได้เป็นเชิงปรึกษา แต่ว่า อย่ามาทำให้เขวหรือหวั่นไหวแบบ เออ แบบนั้นอีกเนี่ย reconciliation บางคนจากอดีตของคุณนะคะ จะวนกลับมาอีกครั้งนึง ให้โอกาสความสัมพันธ์ express your love นะคะ ให้โอกาสความสัมพันธ์ของคุณกับคนใหม่ดีกว่านะ เชียร์ว่าเป็นคนใหม่ถึงแม้ว่าตอนนี้ คนใหม่ยังจะไม่ได้โดดเด่นมากเท่าไหร่ก็ตามนะคะ แต่กลับไปที่คนเก่ามันก็จะเป็นรูปแบบเดิม แบบเดิมเลยอะ เขาไม่ได้เปลี่ยนแปลงถึงแม้ว่าเขาจะมีความคิดหรือความรู้สึกว่า เออ ฉันอยากจะเปลี่ยนแปลงนะ จากเดิมที่ไม่โอเค ฉันอยากจะปรับตัว แต่ว่า คำพูดอะค่ะ อืม การกระทำสำคัญกว่าคำพูดนะคะ โอเค คนโสดก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สถานะที่คนมีคู่นะคะ มี มีคู่มีแฟนนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้นะคะ ระหว่างคุณกับคนรัก ฝั่งคุณ สามดาบ The Fool Ace of Pentacles สี่เหรียญ Nine of Pentacles นะคะ มีในเรื่องราวของบาดแผลเดิมๆ หรือปัญหาเดิมที่ยังเคลียร์ไม่เสร็จ นะคะ ยังเคลียร์ไม่จบหรือเคลียร์แล้วมัน ผลมันไม่ได้เป็นบวกเท่าไหร่ จนคุณรู้สึกว่ามันมี จุดที่เป็นช่องว่างของกันและกันนะคะ เป็นอิสระหรือ เป็นอิสระต่อกัน แต่ว่าไม่ได้แบบเลิกลากันไปนะ เป็น เป็นช่วงที่ เขามีอิสระ แล้วก็เราก็มีอิสระเป็นช่วงที่ห่างกันนั่นแหละ และด้านมีคนใหม่เข้ามาชอบเรา แต่เราก็ยังไม่สามารถที่จะปล่อยวางเกี่ยวกับคนรักปัจจุบันได้นะคะ เรายังยึดติดหรือมี ความรู้สึกที่ยังหวงคนรักอยู่นะคะ หวง หวงใจตัวเองด้วย ฝั่งเขาเป็นยังไง The Sun โอ้โห มันคนละฟีลลิ่งกันเลย นะคะ Hierophant Knight of Wands นะคะ เจ็ดถ้วยแล้วก็ Page of Wands ชาวธาตุไฟเด่นมากนะคะ สำหรับตัวเขา ไม่ว่าจะเป็นตัวเขาเองหรือว่าคนที่มีอิทธิพลต่อเขาก็ตามนะคะ เมษสิงห์หรือธนูที่อยู่ในราศีลัคนาหรือดาวศุกร์ Energy ค่อนข้างต่าง เรายังไม่สบายใจเกี่ยวกับปัญหาที่มันเกิดขึ้น แล้วมันยังเคลียร์ไม่เสร็จ แต่เขาดูจะชิล ชิลมากนะคะ ชิลแล้วก็ดูจะปล่อยวาง ดูจะแบบว่าไม่สนโลกนะจะทำอะไรก็ได้ แล้วเดินไปลันลา รู้สึกว่ามันเป็นการเริ่มต้นชีวิตใหม่ คือคิดไปจุดนั้นแล้วว่า ฉันได้เริ่มต้นอะไรใหม่ๆ เป็นอิสระเสรี รู้สึกว่า อืม นะคะ แล้วก็ด้านมี มีคนเข้ามาเหมือนกันนะคะ แต่ถามว่าพิจารณาไหมก็มีพิจารณาในความคิดบ้างนะคะ แต่ก็เหมือนเหลิงๆไปนิดนึงอะนะคะ คือมันการสรุปเนี่ยมันยังไม่ได้สรุปเลยนะคะ ว่าความสัมพันธ์จะไปทางไหนต่อ แต่เขาดันคิดไปแล้วว่า เออ มันเป็น มันเป็นจังหวะของเขาหรือมั้ง เขาคิดอย่างนั้นนะ เป็นจังหวะที่ฉันจะได้ ปลดปล่อยตัวเองอะไรอย่างเงี้ย เขาคิดแล้วรู้สึกยังไงกับคุณอะ Wheel of Fortune แปดเหรียญ Nine of Swords เขาอยาก ยังไงอะ เขาอยากที่จะ เขาอยากที่จะ enjoy กับ การที่โฟกัสที่ตัวเองนะคะ หกดาบคือมันยังไม่ได้ commitment กลับมา commitment แบบ แนบแน่นในความสัมพันธ์เหมือนเดิม เฟดออกไป มามาไปไปมามาหายหายคุยบ้างหายบ้างนะคะ หรือคุยกันน้อยลงนะคะ เขามีจุดโฟกัสบางอย่าง ที่ไม่ใช่เราเต็มที่นะคะ ถามว่าความรู้สึกเปลี่ยนไหม ก็มองว่าเปลี่ยนค่ะ เปลี่ยน เปลี่ยนเลย คุณคิดแล้วรู้สึกยังไงกับเขา Emperor รู้สึกนะ แต่ไม่ ไม่ได้แสดงออกอะไรมากมาย มองด้วยว่ามันมีเรื่องของคนใหม่เข้ามาด้วยหรือเปล่า แต่เรายังไม่ได้เลิกกันนะเว้ย เรายังไม่ได้เลิกกันเลย เธอจะไปเปิดโอกาสให้คนอื่นมันไม่ใช่หรือเปล่า แต่เรามีความสงสัยนะคะ เราไม่รู้หรอกว่ามีจริงไม่จริง แต่เรารู้สึกว่าเราสงสัยว่ามีเรื่องของคนอื่นเข้ามาใช่ไหม ทำไมรู้สึกว่าไม่ว่า จะโทรไปหรือจะข้อความไปทำไมตอบช้าจังเลย หรือบางที ดูไม่ค่อยได้ใส่ใจเราเหมือน ที่เคยหรือว่า ปัญหาที่มีทำไมรู้สึกเหมือนเขากำลังหนีอยู่ ทำไมเขาไม่เผชิญหน้าหรือว่าคิดที่จะแก้ไขร่วมกันนะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณคะ Justice High Priestess สิบถ้วย เดี๋ยวขอดูซิ เขาจะตัดสินใจอะไรเกี่ยวกับความสัมพันธ์ และดันมีเรื่องของลับลมคมในเข้ามาเกี่ยวข้อง ความอึดอัดหนักใจ เขาอะคิดที่จะคืนดีกับเราแหละ แต่มันมีไพ่เดทขึ้นมา มันคืออะไร คือคน คนใหม่ๆเข้ามา แล้วเขาก็รู้สึกว่าบันเทิงกับจุดนั้นอยู่นะคะ อืม ก็คงจะต้อง ให้เวลาเขาได้คิดนะคะ ให้เวลาเขาได้คิด ก็ดูว่าเขาจะเหลืองไปได้สักเท่าไหร่ แต่คงไม่นานหรอก แต่ความสัมพันธ์มันก็จะระหองระแหงกันสักหน่อยนะคะ บทสรุป เก้าไม้เท้ามีกำแพงกั้นอยู่ระหว่างเราสองคน ความเงียบเหงาที่เข้ามาทดแทนนะคะ แต่เราก็ยังพยายามที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ไปได้อยู่นะ เจ็ดเหรียญ สิ่งที่ทำได้ก็คือว่า ดู พฤติกรรมของเขา ดูสถานการณ์ไปก่อน อย่าเพิ่งตัดสินใจอะไรในช่วงนี้นะคะ ต่อไป เซียมซี คืนดีกันไหมอืม อยากจะคืนดี อยากจะปรับความเข้าใจ เจ็บไปทั้งหัวใจทำไมยังทน สืบเก่ง ต่อไป ไพ่ความรัก Finance and Career Pay attention to the red flags นะคะ We're waiting for โอเค ช่วงนี้นะ ไพ่บอกว่าโฟกัสไปที่เรื่องของการงานการเงินให้เต็มที่ไปเลยนะคะความรักเป็นอะไรที่แบบระหองระแหง เรายังไม่สามารถทำอะไรกับมันได้นะคะ อย่างที่บอกว่าไพ่บอกว่า เราทำได้ก็คือดูสถานการณ์ไปก่อน ประวิงเวลาไปก่อน แล้วก็สิ่งที่บอกต่อมาก็คือว่าในความสัมพันธ์เนี้ยมันมีสัญญาณเตือนอะไรบอกอยู่นะคะ สิ่งที่คุณสงสัยหรือสิ่งที่คุณรู้สึกว่ามันมีอะไรที่มันผิดปกติ คุณ คุณจะสัมผัสมันได้หรือคุณจะมองเห็นมันได้นะคะ แต่ท้ายที่สุดแล้วมันก็คุ้มค่าที่จะรอ คือมันเป็นการรอจริงๆ อย่างที่บอกว่าให้เวลาเขาได้หลงระเริงบันเทิงไปก่อน ก็คือ มันไม่ได้นานหรอกค่ะ มันไม่ได้นานนะคะ เดี๋ยวคุณก็จะรู้เองว่า เอ่อ เขาจะมีบทเรียนยังไงกลับมานะคะ โอเค สำหรับคนมีคู่ก็ประมาณนี้นะคะ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ ต่อไปนะคะ สุดท้ายนะคะ สถานะ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน หรือคนคุยนะคะ สถานการณ์ความรักจะเป็นยังไงบ้าง ไพ่สามารถสลับกันได้ระหว่างคุณกับเขานะ ฝั่งคุณ แปดถ้วย หกเหรียญ เจ็ดไม้เท้า Hermit สองถ้วย ปัญหาที่คิดว่าน่าจะจบ คือ คิดจะตัดใจ เดินออกมาหรือ ลองใจเขาว่าถ้าเราหายไปเนี่ยเขาจะตามเราไหมนะคะ แต่ถามว่าหายไปได้หรือเปล่าในท้ายที่สุดก็หายไปไม่ได้ค่ะ เราก็จะเป็นฝ่ายที่โอเคมีการได้คุยได้เคลียร์กัน แต่ความรู้สึกบอกเลยว่าไม่เหมือนเดิม เขาจะเหมือนปล่อยให้เราโดดเดี่ยว ความรู้สึกเหงาเข้ามาแทนที่นะคะ แต่ด้าน ในความรู้สึกเหงา ความรู้สึกที่ดีที่มีต่อเขาอะค่ะ มันดันมีมากขึ้น เพราะคิดว่าเขาน่าจะแคร์เรานะที่ เราจะไปสุดท้าย ก็ยังมีเกณฑ์กับ ยังยื้อเราไว้อยู่อะ พูดง่ายๆว่าประมาณนั้น แต่ยื้อเรามา แต่ไม่ดูแลต่อนี่สิ ปัญหานะคะ สถานการณ์ความรักฝั่งเขาเป็นยังไงบ้าง The Moon สองดาบ The Fool ห้าดาบ โอเค ใช่ มีคนพยายามที่จะเดินออกไป จากความสัมพันธ์ Energy ไพ่ฝั่งเขามันจะเป็นสีที่แบบค่อนข้าง ทึมๆ หดหู่นิดนึง หดหู่ เบื่อเบื่อนะคะ เบื่อเบื่อ ถดถอย เขาแทบจะ มันไม่ใช่การปล่อยวาง แต่มันเป็นอะไรที่ ช่างช่างมันอะไรอย่างเงี้ยแบบ เออ เราได้แค่นี้แล้วเรารู้สึกว่า มันมีความเซ็งเข้ามาในความสัมพันธ์ คือมันมีความเบื่อเซ็งต้องเจออะไรอย่างนี้แล้วหรอ มันมาดูงี่เง่าจังเลย ทำไมมันดูรู้สึกว่าแบบ ไม่ happy เลยอะ จริงๆมันควรจะ happy หรือเปล่าหรือยังไงนะคะ จนเขาแทบจะแบบปล่อยปล่อย chill อะ คือยื้อกลับมาได้ละ คือคิดว่าทุกอย่างก็ก็แล้วแต่ว่า คุณจะอยู่ต่อแล้วคุณจะมีพฤติกรรมยังไงหรืออะไรเงี้ย ส่วนเขาก็คือแน่นิ่งไปแล้ว ก็คือ จะยังไงก็แล้วแต่แล้วแหละ ก็ค่อนข้างจะเหนื่อยนะคะ เป็น feeling ของความรู้สึกเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อยจริงๆ เขาคงชินกับการ ที่อยู่เป็นโสดมานาน หรือว่าความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนมานานนะคะ คือเป็นช่วงที่ ไม่จำเป็นต้องใส่ใจอีกฝั่งนึงมากมาย หรือเป็นการที่แบบชินกับการอยู่คนเดียวอ่ะ อืม ก็เลยไม่ค่อยที่จะได้รู้วิธีการที่จะต้อง take care อีกฝั่งนึงขนาดไหน เขาก็ดูแล้วไม่ใช่คนที่แบบ playboy playgirl ขนาดนั้นนะคะ เออ นะคะ โลกส่วนตัวสูงด้วยนะ เขาคิดและรู้สึกกับคุณยังไง Justice เจ็ดเหรียญ แปดดาบ Queen of Pentacles Empress อึดอัดอ่ะ เขารู้สึกอึดอัด เขาเคยคิดจะตัดสินใจอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์เหมือนกันนะ แต่เขาก็ยังยังก่อน ถือว่าการยื้อที่มองว่า โอเค อย่างน้อย ก็น่าจะ ไม่ได้บาดหมางอะไรกันละ มันน่าจะสบายใจในจุดหนึ่ง งั้นขอดูสถานการณ์ไปก่อนแล้วกัน ขอดูสถานการณ์ไปก่อนว่า จุดเนี้ยที่อยู่เนี่ย คุณจะมีการพัฒนา มีการเปลี่ยนแปลง มีอะไรบ้างไหมนะคะ หรือว่าจะทำให้เขารู้สึกว่าอึดอัดกว่าเดิมหรือเปล่ายังไงนะคะ เขายังไม่ตัดสินใจแต่เขาขอดู ขอดูพฤติกรรมของเธอก่อนละกันนะ ไม่ปรับทัศนคตินะคะ แต่ว่า จะดูว่าคุณคิดอะไรได้บ้างอะไรอย่างเงี้ย ฝั่งคุณรู้สึกยังไง The Fool นะคะ ห้าเหรียญ Queen of Cups Judgment เก้าถ้วย ความรู้สึกที่มันเหงา เหงา เหงาจริงๆ เหงาตั้งแต่เมื่อกี้แล้วนะคะ ตั้งแต่สถานการณ์แล้วนะคะ เหงา อยากปลดปล่อย อยากมีอิสระ อยากที่จะทำอะไรก็ได้ในความสัมพันธ์ก็คือ ถ้าไม่เติมเต็มก็อย่างน้อยก็แบบ ใส่ใจบ้างได้ไหมอ่ะ มันคืออาการน้อยใจเล็กๆนะคะ อยากจะหลุดพ้นออกไปเหมือนกัน อยากจะโยนทิ้งมันซะความสัมพันธ์นี้ มันไม่เชิง มันไม่เชิงงี่เง่า แต่มันมีความงงองแงงนิดๆนะคะ งองแงงนิดๆเลย เออ อ่อนไหว หวั่นไหว เซนซิทีฟง่าย ความรู้สึกในช่วงนี้นะคะ เขาอยากจะบอกอะไรกับคุณ สิ่งที่อยู่ในใจ อยากจะบอกสี่ดาบ เก้าไม้เท้า เขามีกำแพงกับเราแล้วอะ เขาเริ่มจะมีกำแพงละ ทีเนี้ยคนที่จะเดินไปจากความสัมพันธ์ไม่ใช่คุณละ อาจจะเป็นเขา นะคะ อาจจะเป็นเขาที่หายไปเอง อืม เพราะถ้าเขาดูแล้ว มันไม่มีพัฒนาการ รู้สึกว่ามันไม่มีอะไรดีขึ้น แต่ว่ามันจะแย่ลงอะ ถามว่าเขาทนหรือเปล่า เขาทนแบบมีขีดจำกัดนะคะ แต่ขีดจำกัดของเขาไม่ได้เยอะนะคะ ค่อนข้างที่จะน้อย แล้วตอนนี้ความรู้สึกของเขาค่อนข้างที่จะนิ่งไปแล้วอะ นิ่ง เบื่อไหม มีค่ะ เบื่อ มันเซ็ง แต่มันนิ่งจนแบบแทบจะไม่ได้รู้สึกอะไรอะ เออ นะ แทบจะไม่ได้แบบ รู้สึกอยากทำอะไรกับความสัมพันธ์นี้เลยอะนะคะ บทสรุป บทสรุป สิบไม้เท้า Emperor King of Wands Queen of Swords เจ็ดดาบ Ace of Wands นะคะ แรงกดดัน รู้สึกอย่างหนึ่ง แสดงออกอีกอย่างหนึ่ง เราอยากให้เขาแคร์ แต่เราไปแสดงออกในรูปแบบหนึ่ง หรือเขา อยากที่จะ ให้เป็นแบบนี้ แต่กลับมีการแสดงออก ในอีกรูปแบบหนึ่งนะคะ ไม่ตรงกับใจ ปากไม่ตรงกับใจ พฤติกรรมที่แสดงออกมานั้นก็ไม่ตรงกับสิ่งที่ตัวเองต้องการอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันไม่เชิงประชดประชัน แต่มันมีในเรื่องของอีโก้ นะคะ เข้ามาค่อนข้างเยอะนะคะ ในความสัมพันธ์ เจ็ดดาบ มีการส่องการสื่อนะคะ ในความสัมพันธ์ว่ามันเกิดอะไรขึ้น ทำไมดู ไม่ค่อยใส่ใจเลย หรือไม่ได้ต้องการเราแล้ว แต่ว่ายื้อเราไว้ทำไมอะไรอย่างเงี้ยนะคะ มันดูแปลกๆ มันดูย้อนแย้งไปนะ เซียมซี สืบเก่ง แอบรัก คำถามที่ติดอยู่ในใจ Release your ex นะคะ Free yourself แล้วก็ Pay attention to the red flag นะคะ Clear energy พลังงานเดิมๆนะคะ พลังงานเดิมๆที่มันยังติดยังค้างอยู่ในใจ ไม่ว่าจะเป็นตัวเราเองหรือตัวเขาก็ตามนะคะ เพราะว่าในความสัมพันธ์นี้ดูแล้ว energy ที่มันหดหู่มันค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะ โดยเฉพาะในฝั่งของเขา ไพ่บอกว่าให้เอาตัวเองออกมา หรือ free yourself ออกมาจากจุดที่ ไม่ได้บอกให้คุณตัดใจ แต่มันเป็นจุดที่ หลุดออกมาจาก energy เดิมๆอะมันคล้ายๆ feeling ของการเคลียร์ เคลียร์นะคะ พลังงานเก่าๆ พลังงานที่มันหดหู่ พลังงานของอีโก้บางอย่างนะคะ โอเค คลิปของพิจิกก็ประมาณนี้ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชม ขอบคุณทุกๆการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ